การใช้งานระบบสืบค้นคุณวุฒิที่ ก.ค.ศ. รับรอง ท่านสามารถเข้าใช้งานระบบได้จาก 3 ช่องทาง ได้แก่ 1. เข้าผ่านเว็บไซต์ระบบสืบค้นคุณวุฒิที่ ก.ค.ศ. รับรอง 2. เว็บไซต์ของสำนักงาน ก.ค.ศ. ที่ www.otepc.go.th โดยเลือกเมนูระบบสารสนเทศ เมนูย่อย ระบบสืบค้นคุณวุฒิที่ ก.ค.ศ. รับรอง และ 3. เข้าใช้งานผ่าน Line Official ของสำนักงาน ก.ค.ศ. โดยคลิกที่เมนูคุณวุฒิที่ ก.ค.ศ. รับรอง เมื่อท่านเข้าสู่หน้าระบบสืบค้นคุณวุฒิที่ ก.ค.ศ. รับรองแล้ว จะพบกับหน้าจอสำหรับการค้นหา ซึ่งจะมีช่องสำหรับกรอกข้อมูล ได้แก่สถาบันการศึกษา คุณวุฒิการศึกษา สาขาวิชา วิชาเอก แขนงวิชา โปรแกรมวิชา หลักสูตร และรหัสคุณวุฒิที่ ก.ค.ศ. รับรองค่ะ วิธีการสืบค้น ท่านสามารถพิมพ์ตัวอักษรอย่างน้อย1ตัวอักษรในช่องตัวกรองใดก็ได้ ระบบจะกรองตัวเลือกทั้งหมดที่มีตัวอักษรนั้นมาแสดง ซึ่งหากท่านกรอกข้อมูลที่ต้องการค้นหาโดยละเอียด ระบบก็จะกรองข้อมูลที่สืบค้นได้เฉพาะเจาะจงมากยิ่งขึ้น หลังจากนั้นให้คลิกค้นหา ระบบจะแสดงผลการค้นหาในตารางด้านล่าง โดยจะระบุจำนวนผลการค้นหา และแสดงรายการคุณวุฒิการศึกษาที่ ก.ค.ศ. รับรองค่ะ และถ้าต้องการทำการค้นหาใหม่ ก็สามารถคลิกที่เครื่องหมายกากบาทท้ายตัวเลือกในแต่ละช่องที่ใช้กรองข้อมูลได้ จากนั้นเลือกรายการที่ต้องการค้นหาอีกครั้ง หรือสามารถคลิกที่ปุ่มล้างการค้นหา เพื่อล้างตัวเลือกในแต่ละช่องทั้งหมด ซึ่งตารางผลการค้นหาด้านล่าง จะคืนค่าเริ่มต้นให้ท่านใหม่อีกครั้งค่ะ การสั่งพิมพ์และดาวน์โหลดไฟล์คุณวุฒิที่ ก.ค.ศ. รับรอง เมื่อท่านพบคุณวุฒิที่ต้องการแล้ว ให้ท่านคลิกที่ลิงก์ในช่องรหัสคุณวุฒิที่ ก.ค.ศ. รับรอง ด้านซ้ายมือของตาราง ระบบจะแสดงรายละเอียดคุณวุฒิที่ ก.ค.ศ. รับรอง โดยจะเป็นข้อมูลที่มีลายน้ำตราสัญลักษณ์สำนักงาน ก.ค.ศ. และ QR Code แสดงอยู่ ซึ่งด้านล่างจะมีปุ่มสำหรับสั่งพิมพ์และดาวน์โหลดเอกสาร ท่านสามารถสั่งพิมพ์หรือบันทึกเป็นไฟล์ PDF เพื่อนำไปใช้งานต่อไปค่ะ